ยังอยู่ที่ความเคลื่อนไหวเกมอุ่นเครื่องระดับทีมชาติครับไปดูเกมบิ๊กแมตช์ที่เมืองสตุตการ์ดกันบ้างครับในคืนวันนี้ทีมชาติเยอรมนีเจ้าถิ่นก็จะรับการมาเยือนของอดีตแชมป์โลก 5 สมัยบราซิลครับ ฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องคู่ใหญ่อีกคู่หนึ่งครับแต่คู่นี้แข่งขันกันได้ตามปกติก็คือเจ้าถิ่นเยอรมนีจะรับการมาเยือนของอดีตแชมป์โลก 5 สมัยบราซิลที่เมืองสตุตการ์ดครับทั้งสองทีมก็ลงฝึกซ้อมกันแล้วที่สตุตการ์ดโดยทีมชาติเยอรมนีก็หวังที่จะเอาชนะบราซิลเป็นครั้งแรกให้ได้นับตั้งแต่ปี 1993 เลยทีเดียวครับโดยการพบกัน 20 ครั้งเยอรมันก็เอาชนะบราซิลได้ 3 ครั้ง ขณะที่บราซิลก็เอาชนะอินซีเล็กได้ถึง 12 ครั้งเลยทีเดียวครับโดยกุนซือมาโนเมเซเซสของบราซิลก็บอกว่าการพบกับอดีตแชมป์โลก3สมัยเยอรมันถือว่าเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ทุกครั้งซึ่งชัยชนะก็จะนำมาซึ่งความมั่นใจของทีมเขาครับขณะที่โยคิมเลิฟกุนซือของเยอรมนีครับชุดคว้าอันดับที่ 3 ฟุตบอลโลก 2010 ก็บอกว่าการพบกับ บราซิลก็ถือว่าเป็นเกม
Also von daher ist es natürlich auch in diesem Jahr wichtig, dass wir diese Spiele auch nutzen,
สำคัญถึงแม้ว่าจะเป็นเกมอุ่น เครื่องแต่เขาก็จะได้ทดสอบนักเตะหลายคนครับก่อน
nicht nur um uns schlussendlich auch dann zu qualifizieren, weil wir brauchen einen Punkt, aber das werden wir schaffen,
ที่เยอรมนีนั้นจะพบ กับออสเตรีย ในศึกยูโร 2012 รอบคัดเลือกในวันที่
sondern eben auch diese Testspiele dann zu nutzen,
2 กันยายนต่อไปครับ
um, sagen wir mal, als Mannschaft noch einen